สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรานะใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สี่สิบ รายการเลยนะคะ รถ Benz e สามร้อย เครื่องยนต์ สามพัน ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง รุ่น avantgarde นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ภายในหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory สาม จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ ลายไม้สีดำสวยมากๆเลยนะคะ Push Start Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดาวน์ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ มีแอร์ตอนหลังปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายค่ะ ราคาเบาๆนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลย บอดี้สวยเครื่องแรงมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ และอย่างหนึ่งเป็นรุ่น avantgarde ด้วย เบาะปรับไฟฟ้ามี memory สาม จุดนะคะ คู่หน้าเลยนะคะ สภาพดีค่ะ กว้างนั่งสบายหรูหรามากๆเลยนะคะ รถ Benz e สามร้อย เครื่องยนต์ สามพัน avantgarde เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีเลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ